น้ำเข้านะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะน้ำเข้าจากตรงนี้แหละ นะอันเนี้ยพี่เขาไปแก้ไขปัญหามานะครับไปยิงซิลิโคนมาหนักเลยทีนี้ นะเดี๋ยวเราจะ ต้องลอกซิลิโคนออกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ยางอันนี้ใหม่แล้วก็ใส่ฝาครอบกันข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซิลิโคนทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยมีรอยเลยเห็นไหมเนี่ยแต่ถ่ายเนี่ยเห็นปะ รอยสนิมเนี่ยเนี่ยแล้วก็แฉะด้วย น้ำเข้าตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องแกะให้เรียบนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะ ทำความสะอาดก่อนนะครับมันเป็นก้อนเลยเนี่ย เพราะว่าเนี่ยยิ่งเป็นก้อนเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้นะ น้ำจะเข้า อยู่ตรงนี้ก่อน นี่ เห็นไหมเนี่ยที่น้ำไม่เข้าเพราะเนี่ยตัวนี้มันยกขึ้น เห็นไหมครับใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ นี่ ผมแกะกาวก่อน นี่ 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 นะตัวนี้ก็กันน้ำแล้ว เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนลูกยางใหม่นะครับลูกยางเก่ามันเน่าแล้วเห็นไหม เนี่ย มันเอาไม่อยู่แล้วลูกยางเก่า นี่ลูกยางกันไฟอันใหม่ นะ เขาจะอยู่อย่างนี้ เขาจะอยู่อย่างนี้ มันจะมีร่องเนี่ย ร่องอันนี้อยู่ข้างล่าง ไฟหงายอยู่อย่างนี้ร่องอันนี้อยู่ข้างล่างมันจะอยู่อย่างนี้นะทำความสะอาดตรงนี้กัน นี่เขาจะอยู่อย่างนี้ นะครับ ลอก ลอกกาวออก นะ เราก็ใส่คืนครับ อย่างที่บอกนะทำให้มันเรียบก่อนนะครับมันจะได้ <coughs> พื้นผิวมันเรียบมันก็จะได้แน่นกว่า โอเคใส่น็อตคืนครับเป็นอะไรเป็นอันเรียบร้อย